ปัจจุบันสินค้าและบริการในท้องถิ่นมีอยู่มากมาย แต่น้อยคนนักที่จะรู้จัก เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่อย่างเราไม่สามารถเข้าถึงสินค้าและบริการได้ ทั้งอาหารท้องถิ่น ของใช้ รวมทั้งที่พักหรือโฮมสเตย์เป็นต้น เนื่องจากไม่มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างเหมาะสม จึงทำให้ผู้บริโภคไม่รู้จักแบรนด์และตัวสินค้า ทางเราได้เล็งเห็นถึงปัญหา และได้ตัดสินใจที่จะขายความเป็น local brand นี้ โดยการรวบรวมสินค้าและบริการที่เป็นเพชรน้ำดีในท้องถิ่นต่างๆ มาไว้ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า All Star Local เพื่อให้ผู้บริโภคทั้งต่างจังหวัดและต่างประเทศได้เข้าถึงตัวสินค้าได้ง่ายขึ้น โดยเราจะเริ่มจากการเปิดให้ธุรกิจต่างๆ ในชุมชนที่สนใจสมัคร ส่งเรซูเม่ รายละเอียดของตัวสินค้าและบริการ พร้อมกับภาพร้านหรือตัวสินค้า เพื่อทางเราจะทำการตรวจสอบว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการกับเรา จะไม่มีการโกงลูกค้า และนำสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคามาขายจริง ซึ่งสินค้าจะเป็นประเภทใดก็ได้ ขอเพียงแค่เป็นสินค้าในชุมชนท้องถิ่นของไทย ซึ่งในด้านของการใช้แอปพลิเคชันของเรานั้นใช้งานง่าย เพราะภายในแอปมีการแบ่งหมวดหมู่สินค้าและบริการอย่างชัดเจน ผู้บริโภคเข้าใจง่าย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาด้วยชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อสถานที่ หรือประเภทของสินค้า เช่น อาหาร เสื้อผ้า รวมทั้งสามารถค้นหาด้วยชื่อของจังหวัดที่สนใจได้ และทางเรายังมีการจัดเรียงลำดับสินค้าตามความนิยมด้วยเช่นกัน ในด้านของตัวสินค้านั้น ทางเราให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการบอกรายละเอียดข้อมูลอย่างชัดเจน เช่น ถ้าเป็นของกิน ผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องบอกรายละเอียดปริมาณ และขนาดของสินค้า สถานที่ในการผลิต รวมทั้งส่วนผสมที่เป็นวัตถุดิบในการผลิต เพื่อสำหรับลูกค้าที่แพ้ส่วนผสมบางชนิดจะได้สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเอง หรือถ้าหากเป็นที่พักหรือโฮมสเตย์จะต้องบอกรายละเอียดการให้บริการของที่พัก รูปห้องพักที่แท้จริง แผนที่การเดินทาง รวมทั้งคะแนนรีวิว เพื่อให้ผู้บริโภคใช้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แอปพลิเคชันของเรานอกจากจะใช้งานง่ายแล้วนั้น การใช้จ่ายก็ง่ายเช่นกัน เพียงผูกแอป MyMoPay ของ GSB เข้ากับแอปของเรา ก็สามารถใช้จ่ายง่ายและสะดวกขึ้นแล้ว นอกจากนี้แอปพลิเคชันของเรายังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายสำหรับลูกค้า เช่น ลูกค้าที่ช่วยแชร์และทำการรีวิวเรา จะได้เงินคืนในการซื้อสินค้าและบริการ 30%เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ All Star Local Application ที่จะนำธุรกิจท้องถิ่นชุมชนที่ไม่มีใครรู้จัก ก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับ World Class ผลักดันสินค้าของไทยที่เป็นของดีประจำท้องถิ่น ให้มีช่องทางการเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น ช่วยกระจายรายได้เข้าสู่สังคมไทย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยได้หลายเท่าตัว